يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอัดดุรูซุลมุฮิมมะห์ลิอามะติลอุมมะห์ บทเรียนอันทรงคุณค่ากลับมาพบกับพี่น้องเช่นเคย และ ในช่วงเวลานี้ เราพูดคุยกันถึงเรื่อง รุกลอีมาน รุกลอีมานที่เราได้อธิบายกันมาว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ มุมินผู้ศรัทธา ที่เรานั้นจะต้องเริ่มต้นการอีมานด้วยกับ อันตุมินาบิลลาฮิ การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมได้อธิบายถึง การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะต้อง มีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นอันดับแรก การศรัทธาต่อมลาอิกะฮ์การศรัทธาต่อคัมภีร์การศรัทธาต่อรอซูล จะต้องติดตามหลังจากศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน เพราะอายะห์อัลกุรอาน ที่เป็นหลักฐานยืนยันในเรื่องนี้บอกไว้อย่างชัดเจนและได้นำการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาไว้ ตอนต้นของอายะห์ กุลลุลอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิลานุฟัรริกุบัยนะอะฮะดิมมิรรุซุลิ วะกอลูซะมิอ์นาวะอะฏอนะกุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมะซีร ในอายะห์นี้ สิ่งที่ถูกกล่าวไว้ให้เราอีหม่าน คือหนึ่งอีหม่านต่ออัลลอฮ์สองอีหม่านต่อมลาอิกะห์สามอีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์สี่อีหม่านต่อบรรดารอซูลโดยไม่ได้แยกรอซูลท่านหนึ่งท่านใด แสดงว่ารอซูลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง ลงมายังประชาชาติต่างๆเนี่ยมีอยู่หลายคน เราไม่ได้แยกจะต้องศรัทธาทั้งหมดหลังจากนั้นนะครับการศรัทธาที่ถูกกล่าวในอายะห์นี้อีกหนึ่งประการนั่นก็คือวะอิลัยกัลมะซีร และยังพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นจะกลับไปหาพระองค์นั่นคือการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์วันที่ เรานั้นจะต้องไปถูกรวมกันนะครับแล้วก็ไป ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันแห่งการสอบสวนวันแห่ง สุดท้ายละไม่มีไม่มีวันที่จะ เป็น วันที่ เราไปรวมตัวกันแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพิพากษาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นในอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้เนี่ยกล่าวไว้ถึงการศรัทธา ที่ จะต้องติดตาม นะครับ ติดตามกัน การศรัทธาต่อคัมภีร์การศรัทธาต่อรอซูลการศรัทธาต่อต่อ มลาอิกะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะต้องติดตามหลังจากศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัสลุนฮาซิฮิลอุซูลอัลอีมานุบิลลาฮิอัซซะวะญัลละ ต้องอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน ถึงจะอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะห์ถึงจะอีหม่านต่อบรรดา คัมภีร์ถึงจะต้องอีหม่านต่อบรรดารอซูล เราอธิบายกันไปแล้วว่าการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลักสามประการ ประการที่หนึ่ง อีหม่านต่อวะฮดานียะห์ นะครับนั่นคือเตาฮีดประเภทที่หนึ่ง เตาฮีดประเภทที่หนึ่ง เราจะต้องอีหม่านโดยให้ความเป็นเอกภาพของการอีหม่านประการนี้มอบแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีหม่านในประเภทนี้ถูกเรียกว่าเตาฮีดุนอูลูฮิ เตาฮีดุน อัรรุบูบียะห์ เตาฮีดรุบูบียะห์ เตาฮีดที่ เราจะต้อง ยึดมั่น เชื่อมั่น ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็น ผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดกลับไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺให้ชีวิตอัลลอฮฺให้ความเป็นอัลลอฮฺให้ตาย อัลลอฮฺให้ คำสั่ง ต่างๆกลับไปหาอำนาจของพระองค์ทั้งหมด นั่นคือเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ประเภทแรก เตาฮีดประเภทที่สองอาจจะสลับกันนิดหนึ่ง เตาฮีดมีอยู่สามประเภท รูบูบียะห์อุลูฮียะห์แล้วก็ อัสมาวัสซิฟาต ประเภทที่สองที่อธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจไปแล้วนั่นก็คือเตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตเราจะต้องให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในนามของพระองค์และในคุณลักษณะของพระองค์ ทั้งนามทั้งคุณลักษณะที่พระองค์ตั้งขึ้นด้วยกับพระองค์เองให้กับพระองค์เองว่าพระองค์มีคุณลักษณะนามแบบนี้ มีนามมีพระนามแบบนี้ ซึ่งในอายะห์อัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้เกี่ยวกับ อัสมา เกี่ยวกับพระนามที่ดีที่สุด ของพระองค์เนี่ย วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนา และ พระนาม ที่งดงามของพระองค์เป็นสิทธิ์ของพระองค์เพื่อพระองค์เดียว ไม่มีเพื่อผู้อื่นใดเพราะว่าพระนามนี้จะไม่ถูกตั้งให้กับมนุษย์ ผู้ที่อ่อนแอผู้ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา พระนามต่างๆเหล่านี้ที่เป็นอัสมาอุลฮุสนาเป็นเฉพาะของพระองค์เท่านั้นฟะดะอูฮูบิฮาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงขอต่อพระนามที่สวยสดงดงามของพระองค์ ขอต่อพระนาม ของอัลลอฮ์ อะไรอ่ะคือพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทั้งเก้าสิบเก้าพระนามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครสามารถที่จะจดจำเก้าสิบเก้าพระนามของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดะคอลันญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ แต่จริงๆแล้วเก้าสิบเก้าพระนามไม่ใช่มีเฉพาะเก้าสิบเก้าพระนามเท่านั้นพระนามของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีมากกว่านั้นลาตุฮซา วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้ว่ามันมีจำนวนมากเท่าไหร่ แต่หะดีษระบุว่าเก้าสิบเก้าพระนามเนี่ยใครที่สามารถจดจำเก้าสิบเก้าพระนามนี้ได้ดะคอลันญันนะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์ กุลิดอุลลอฮะอาวิดอุรเราะห์มาน จง ประกาศออกไป มุฮัมมัดถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่ ประกาศเผยแพร่ มุฮัมมัดจงประกาศออกไปกุล บอกกับกลุ่มชนของท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ ทูตของพระองค์ ที่ ถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่เผยแพร่ จงบอกออกไป พวกท่านทั้งหลายจงขอต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือพระนามของพระองค์ อัลลอฮ์คือพระเจ้า และจงขอต่ออัลเราะห์มาน อัลเราะห์มานก็คือพระนามของพระองค์เช่นเดียวกัน อัลเราะห์มานแปลว่า ความเมตตาที่กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ ความเมตตาที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่จำกัด ว่า คนนั้นจะดีหรือชั่ว ขาวหรือดำ สูงหรือเตี้ย เด็กหรือผู้ใหญ่ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธารอห์มานหมด เมตตาหมดเลย อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก สากลโลกคือทุกสิ่งทุกอย่างอิลลัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่ไม่ได้ถูกรวมอยู่ในสากลโลกเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาร็อบบิลอาลามีนเป็นพระผู้อภิบาลที่อภิบาลทั้งหมด สากลจักรวาลทั้งหมด สิ่งที่เรามองเห็นด้วยกับสายตาของเราและสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันอาจจะอยู่ไกลมันอาจจะถูกปิดกั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาทั้งหมดเลย นี่คือคุณลักษณะนามของพระองค์ที่เรานั้นถูกใช้ให้ขอ ยารอห์มาน โอ้อัลลอฮ์ ขอ ในสิ่งที่เราต้องการขอต่ออัลลอฮ์ ยารอห์มาน โอ้ผู้ทรงเมตตา ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยารอฮีมโอ้ผู้ทรงเมตตาเฉพาะผู้ที่ศรัทธา ยาฮัยยุนยากอยยูมยากุดดูสยาฮะกีม ยากอฟฟาร์นี่คือพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เวลาเราขอดุอา เราสามารถที่จะขอด้วยกับพระนามของพระองค์ได้ เพราะมันคือคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์เพราะมันคือนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นถูกสั่งใช้ ให้ ให้ขอต่อสิ่งนั้นอัยยันมาตะดอูฟะละฮุลอัสมาอุลฮุสนา ขอ ขอต่อพระนามที่ดีของของพระองค์เราจะต้องอ่าให้การให้เอกภาพ ด้วยกับคุณลักษณะนามของพระองค์กลับไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนั่นคืออัลอีมานุบิลลาห์ นั่นคืออัลอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นซิฟัตที่เป็นซิฟัต คุณลักษณะ ไม่ใช่มีแค่ยี่สิบประการ คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกกล่าวไว้ ใน อัลกุรอานเนี่ย มีมาก มีจำนวนมาก และเราอย่าได้ ปฏิเสธ ต่อคุณลักษณะนามของพระองค์เพราะถ้าหากว่าเราปฏิเสธ เท่ากับว่าเราได้ ทำอิบาดะห์ด้วยกับการตั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเคียงคู่กับพระองค์ การปฏิเสธของเราไม่ใช่เรา เรา เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรายังไปเคารพภักดีต่อสิ่งอื่นด้วยเคียงคู่กันพร้อมกัน นั่นไม่เรียกว่าการให้เอกภาพต่อ อัสมาอุสซิฟะห์ เรามีคุณลักษณะนามของอัลลอฮ์ แต่เราไปขอต่อคุณลักษณะนามของของบุคคล ของสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต ไปขอเคียงคู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นไม่ถือว่าเรานั้นให้เอกภาพต่อคุณลักษณะนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สาม ในขณะที่เรานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องมีอัรกานุลอีมานุบิลลาฮิบิวะฮดานียะติลลาฮิอัซซะวะญัลละฟิลอูลูฮียะห์ ต้องศรัทธาในความเป็นพระเจ้า ที่เรานั้นจะต้องเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ไม่เคารพต่อสิ่งอื่น ในเมื่อเราศรัทธารุบูบียะห์ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา บริหารจัดการทั้งหมดแล้วเรากลับไปเคารพ ภักดีต่อสิ่งอื่นมันค้านกับสิ่งที่ที่เราได้ ได้เชื่อ สิ่งที่เราให้เอกภาพกับรูบูบียะห์ หรือเราเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรายังเชื่อ ว่ามี สิ่งอื่นที่คอยช่วยเหลืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการบริหารจัดการ นั่นไม่เรียกว่าเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นอีหม่านต่ออัลลอฮ์มันจะต้องประกอบไปด้วยกันทั้งหมดสามประการ ซึ่งประการนี้ก็คือ วามาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้ อะไรกับพวกเราเลย นอกจากการเคารพภักดีต่อพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ อิคลาส บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีสิ่งอื่นมาเคลือบแคลงมาเป็นหุ้นส่วนในการทำอิบาดะห์ของเราเพราะเรานั้นถูกสั่งใช้ ให้เคารพภักดีเฉพาะพระองค์เท่านั้น อิลลาลิยะบุดุลลอฮ์ เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นจะต้องเคารพภักดีมุคลิซีนะละฮุดดีน ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติใช้ และห้าม เรานั้นจะต้องมุคลิส เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่อ ต่อสิ่งที่เรา ทำสิ่งที่เราถูกได้รับคำสั่งมานี่คืออูลูฮียะห์ นี่คือการให้เอกภาพต่อความเป็นพระเจ้าที่เรานั้นจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ไม่มีพระเจ้าอื่นที่เราเคารพภักดี วะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอันจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้ตั้งภาคีใดกับพระองค์แม้สักสิ่งหนึ่ง ชัย วะลาตุชริกูบิฮิชัย แม้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เล็กมาก ก็อย่าตั้งภาคี หรือว่าแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ ก็อย่าได้ตั้งภาคีเพราะฉะนั้นทุกทุกสิ่งที่นำมาซึ่งการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าไปทำ อย่าไปเคารพภักดีถ้าเราไปเคารพภักดี คำตอบก็คือเรานั้นไม่มีเตาฮีดอูลูฮียะห์ ไม่มีการให้เอกภาพต่อความเป็นพระเจ้า ที่จะต้องถูกเคารพภักดี เท่านั้น และในอายะห์อื่นๆอีกวะละกอดบะอัสนาฟีกุลอุมมะตินรอซูลันอันยะบุดุลลอฮะวัจตะนิบุตตอกูตในทุกๆประชาชาติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูลมา ส่งตัวแทนมาในทุกๆอุมมะห์ นะครับ ส่งรอซูลมาแต่งตั้งรอซูลมาเพื่อที่จะให้ทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวน ไปสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์อานะบุดุลลอฮ์ เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์วัจตานิบุตตอกูตและห่างไกลจากเจวิต เจวิตก็คือการเคารพภักดีสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นทุกๆประชาชาติมีรอซูลรอซูลทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์และอย่าให้อุมมะห์ของเขานั้นได้เคารพภักดีต่อรูปปั้นรูปเจวิตต่างๆนั่นคืออื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้น อยู่ในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ถูกเรียกร้องข้อนี้เหมือนกัน อุมมะห์ของนบีอีซาอุมมะห์ของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอุมมะห์ของนบีนูฮ์นบีอิบรอฮีมถูกสั่งใช้ทั้งหมด ให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และออกห่างจากการตั้งภาคีนั่นคือเคารพสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีอีหม่านเราจะต้องมีเตาฮีด อัลรุบูบียะห์เตาฮีดอัสมาวัสซิฟะห์และเตาฮีดอันอูลูฮียะห์ทั้งสามประเภทอยู่ในการอีหม่านที่เรานั้นจะต้องมีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ช่วงเวลาของบทเรียนทรงคุณค่าอัดดุรุซุลมุฮิมมะห์ลิอัมมะติลอุมมะห์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.